แข่งขันหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าลืม
ค่าเทอม
มาก่อนแล้วจะเก่ง
ใช่รู้
เขี้ยวหนึ่ง
นี่สบายแล้ว นี่ดูลีลาการเช็ดถูเช็ดถู
เเห็นลูกน้องสบายแล้วขัดใจนายทุน
เช็ดถูสบายสบาย สบายสบาย
กระดิกตีนถูพื้น เกินไป รับไม่ได้
เราความชั่วร้าย
เรียกเถอะ
จิตมาก่อนรู้ตัวต้องมา มันต้องมาแน่
วิธีเดิม
แล้วมัน
วิธีเดิม
ปั๊บ
เหยียบ อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวนี้พัฒนา พัฒนาจะเหยียบ
จะเหยียบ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 ผ้าดิ ทำไมฮะ
เดี๋ยวนี้เอาผ้ามาลองตีนเลย
อาจารย์หลีเขาจะเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
นี่อยากเห็นมึงเหนื่อยชอบให้มึงเหนื่อย
ผ้าอย่างเดียว
เหยียบให้มึง
เหยียบผ้าอย่างเดียว
เหยียบ
เหยียบเหยียบที่ไม่มีถนนพื้นนี่ถางไว้ถางไว้ที่เหยียบโอ้
เหยียบให้เหนื่อย
นี่เนี่ยโดนผ้า ไม่โดนพื้น ไม่โดนพื้น ไม่มีทางนี่เอาผ้ามาเอาผ้ามาเหยียบผ้านี่ ไม่โดนพื้น ไม่โดนพื้น คือเข้าไวกว่านะ
เหยียบ
เหยียบผ้า
เหยียบ
เหยียบผ้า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  นี่
ไม่เหยียบไม่เหยียบ
ไม่ระวังนะโอ้อาจารย์หลีทำไมซุ่มซ่ามอย่างนี้ระวังหน่อยดิ
กูน่ะระวังอยู่แล้วแต่มึงอะระวังตัวบ้างเถอะเดี๋ยวเถอะมึง แกล้งยากนะกูไม่แกล้งมึงก็ได้
จะไปไหน
อย่ามาหักเลย บอกกูไม่แกล้งมึงมึงแกล้งกูเหรอ
บอกแล้วเดี๋ยวระวังระวังหน่อยอาจารย์หลีก็ไม่เชื่อ ซุ่มซ่ามทุเรศมากเลยนะ ช่วยกันช่วยช่วยนะเป็นอะไรบ้างไหมครับ
เฮ้ยมันเดาเสียเลย
ใครมา ไหน สำนักไหน มาทำไม
มาสมัครเป็นศิษย์นะ อย่างนี้ก็รายได้เข้าดิ แต่ลักษณะนี้ไม่น่าใช่ ใครใจกล้าเดินดุยๆเข้ามากล้าทำใหญ่โตในสำนักของเรา
วันนี้ ข้าได้ตำแหน่งแชมป์สามณฑลกลับมา ทุกสำนักล้วนไปต้อนรับข้า มีแต่สำนักหงไทยไม่ยอมให้เกียรติข้า
แชมป์สามณฑล
ข้าจึงต้องมาสั่งสอนพวกเจ้า
แสดงว่าจะมาหาเรื่องเรา
ใช่ใครจะเข้ามาเจ็บก่อน
ไม่รู้จักฟ้าสูงแผ่นดินต่ำเหวลึกตึกใหญ่ด้วยความจริงใจวันนี้ข้าจะ
เขาจะลุยเอง
ให้มึงตั้งหาก
กูเหรออาจารย์
ให้มันเตะหน่อยไป
โอ้ทุเรศจริงนะ คือ อาจารย์หลีท่านมีอาวุโสกว่าข้ามากเลยนะ
ถูกต้อง
ท่านควรจะเข้าไปให้มันเตะก่อน
วันนี้กูยอมเป็นเด็กไม่ต้องมาหาเหตุผลเลยเลือกออกหน้ากูไม่เอาอยู่แล้วเอาหน้ามึงไปให้มันเตะเถอะ
อ้าว อาจารย์หลีเชิญท่าน
มึงนั่นแหละ
เชิญท่าน
มึงนั่นแหละ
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 มึง
ไม่ต้องเก่ง
มึง
นั่นแหละ
ก็เจ็บ
นั่นแหละเดี๋ยว
เขามาเจ็บพร้อมมาสองคนเลย
เฮ้ย อ๋อ ได้
โจมตีข้างบนก็โจมตีข้างล่าง
เจ้าตีข้างหน้าข้าตีข้างหลัง
อาจารย์
โอ้ยนี่กูโดนคนแรกเลยเหรอไม่ยุติธรรมมังกรไฮโล
พยักโผล่จากซ่อง
เข้าทั้งหน้าและหลัง
จ๋า
โอ้ย เห็นเลย
จาลีเฮ้ยตา
โอ้ยโดนอีกแล้ว
จาลีแล้ว
มังกรไฮโลโอ้ย ไอ้ยา เอาไม่เข้าดิปล่อยรับคนเดียวเข้าดิ
ทำมวยอยู่
ท่านี้เขาเรียกว่าซัดหน้าอกแล้ววอกมาซัดข้างหลัง
จอ จอ อาจารย์แล้วดิอย่าปล่อยกูคนเดียว อาจารย์
เมื่อกี้มึงยังไม่เข้าเลยอ่ะกูเข้าแล้วไอ้เจ๊บไอ้เจ๊บไอ้เจ๊บเอามึงเข้าดิ
เดี๋ยว
ไอ้เจ๊บมึงรีบเข้าจ้าโอ๊ยโดนแล้ว
ดูทางมวย
จะไปไหน
โอ๊ยเปียเปียเปียโอ๊ยโอ๊ยเปียจ้าเปียเปียของข้า
นี่
โอ๊ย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 มึงตุ๊บ
หมุนหมุนหมุน
อาจารย์ เฮ้ยโจโจ เฮ้ย นี่ไง นี่ ขอเกี่ยวแม่งหน่อยนี่
ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่องมึงไปเลยมึงไปเลย ใครถีบกูมา มันมีคนถีบกูมาไม่ได้ตั้งใจมาไม่ได้สมัครใจมาเลยแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย ไอ้ โอ้ย จาลีอยู่ไหนโอ้ย
นี่กูเป็นใครเนี่ย ไอ้ตกใจไฮโล
ข้าต่อเจ้าอีกสองมือ
เอาก็ได้เปรียบมาดิไอ้ โอ้ยสองมือเข้าแล้ว สองมือไปเจอสองตีนเลยกูโอ้
ฝีมือจริงๆเยี่ยมจริงๆแชมป์สามมณฑลไม่ธรรมดาแล้วเนี่ย
โอ้โหแชมป์สามมณฑลนี่เก่งจริงๆเลยอ่ะเราไปเรียนที่หงเว่ยกันดีกว่า
ไปด้วย
ไป ค่าเทอมก็แพง
อ๋อ
ฮะ ไปซะเถอะไปที่อื่นเถอะไปที่นี่ปิดแล้วฮะ เจ้าสำนักหงส์เจ้าสำนักกลับมาแล้วเจ้าสำนัก อ้าว อาจารย์เก่า มา ตามไง
หรือมันเก็บค่าเทอม
มีใครค้างอยู่หรือเปล่า
ไม่มันข้างนะ
เจ้าสำนักหงส์ทำไมวันนี้ว่างอย่างนี้ ไม่ต้องสอนมวยแล้วเหรอ
เจ้าสำนักหงส์ถ้าไม่มีงานทำแล้วก็มาเป็นผู้ช่วยครูฝึกที่นี่ก็ได้นะข้ายินดี
ข้ามาที่นี่ ต้องการมาขอคำชี้แนะ เจ้าสำนักหงส์ท่านต้องเข้าใจผิดแน่นอนศิษย์ของท่านยินดีมาที่นี่เองข้าไม่ได้บังคับเขานะจะถือโอกาสตอนข้ามาอยู่มาก่อกวนสำนักข้า แย่งลูกศิษย์ของข้าไป แล้วจะบอกว่าไม่เกี่ยวอีกเหรอถ้าคิดว่าเจ้าแน่จริงก็เอาศิษย์ของเจ้าไปให้ได้สิ ขอบใจเจ้าสำนักเฉียที่ให้เกียรติข้า
อ๋อที่แท้วันนี้อาจารย์หงจะมาทวงสิทธิ์คืนอย่างนั้นเหรองั้นข้าขอสนุกด้วยคนมา มาทวงกับข้านี่เฮ้ย เฮ้ย
เจนฟุจะหลบไปก่อน
ครับ เฮ้ย เฮ้ยนี่จะมาทวงสิทธิ์เฮ้ยอย่าโอ้โหโดนนะโดนยังไงวะเนี่ยโอ้โหเด็ดมากเลยเจิญเด็ด
มึงเด็ดแต่กูโดนน่ะ
เด็ดมากไอ้เฮ้ยอย่ามาทวงสิทธิ์มาทวงอะไรล่ะโอ้ยโอ้โหโอ้โหไม่น่าเสนอหน้าเลยกูอยู่นี่ก็ดีอยู่แล้วเว้ยใหญ่โมโหอาจารย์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 เฮ้ยปั๊บโอ้ปั๊บโอ้โดนเข้าไปเอาให้ตายไหนก็โดนแล้วเอาให้ตายเอาให้ตายเอาเข้าไป ให้ตายให้ตาย ข้างแล้ว ตาปิดข้างแล้วเอาอีกเอาอีกไม่พอเอาอีกไหนก็โดนแล้วอายเขาแล้วเอาให้ตาย ไม่ได้แล้วกูอยู่ดีไม่ว่าดีโอ้หมดแล้วสองข้างดูท่าทางแล้วเข้มแข็งแต่พอออกแรงแล้วปวกเปียกไงไม่รู้